สวัสดีครับ FC ช่องบ่าวปลาบ้านหนอง Channel สุขุสุคน FC ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้มีข่าวด่วนๆ ล่าสุดพี่น้อง พ่อโจยมนินทร์ได้มอบรถตู้ให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รถตู้คันขาวๆ นะ ให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นรถส่วนตัวไปแล้วครับพี่น้อง เอาสวดๆ พี่น้อง โอ้ย คิดดีทำดี สิ่งดีๆ ก็เข้ามาพี่น้อง โอ้ย ดีใจแทนน้องอุ๋งอิ๋งครับ บาดนี้เพิ่นสิได้นอนรถตู้พักผ่อนให้เต็มที่ครับ บาดนี้บ่ได้ขี่รถทัวร์เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผมมาแจ้งข่าวส่ำนี้ล่ะ มาทักทายพี่น้องนำ ว่าน้องอุ๋งอิ๋งได้รถตู้แล้ว พ่อเพิ่นเอารถตู้ขาวคันนั้นให้แล้ว แสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แม่นมติ๋ม พี่น้องเอ้ย ดีใจว่ายังครับ เอาสวดๆ พี่น้องสวดๆ